วิดีโอยังไม่ได้เลย วิดีโอไม่ได้
วันนี้ก็มายื่นจดหมายเพื่อที่จะ ถอนตัว ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยหมิวก็อยากจะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงว่า ถ้าวงการแบดของเรายังเป็นอย่างเงี้ยหมิวรู้สึกว่ารุ่นน้องรุ่นเยาวชน ในภายภาคหน้าไม่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคงแน่นอนค่ะ แล้วก็ วันนี้ที่หมิวออกมาพูดเนี่ยคือหมิวอยู่ในจุดที่เป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนได้แล้วกันว่า คุณออกมาเป็นเด็กนอกสมาคมเนี่ยคุณต้องเจออะไรบ้าง และคุณต้องรับทุกสถานการณ์ที่ คุณไม่รู้ว่า เขากลั่นแกล้งหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งหนูรู้สึกว่าการที่ออกมาเป็นนักกีฬาอิสระเนี่ยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูน้อยใจ แล้วก็ไม่ได้รับการดูแล ค่ะ หมิวก็ต้องยอมรับว่าคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลทำให้วงการแบดเรามีชื่อเสียงแล้วก็มั่นคงมาถึงทุกวันนี้ แต่ว่า ปัญหาของสมาคมที่ยังมีอยู่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ นักกีฬาเจออะไรบ้าง ก็ยังเป็นนักกีฬาที่แก้ไขปัญหาเองโดย ตลอดมาหมิวก็รู้สึกว่าหมิวไม่ได้รับความเป็นธรรมที่ เราเป็นสโมสร ใต้ใต้ใต้ภายใต้สังกัดสโมสรเราไม่ได้รับความ ดูแล อย่างเต็มที่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า หลายๆเรื่องทำให้หมิวรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานหรือว่าร่วมงานกับ ทางสมาคมหรือฝ่ายบริหารชุดนี้ได้แล้วค่ะ
เออถ้าว่าสมาคมก็ไม่ได้ support อะไรนักกีฬาเลยใช่